ท่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ มากันหรือยังเอ่ยตื่นกันหรือยังคะสวัสดีตอนสายๆวันนี้ด้วยนะคะ กับความสุขปลูกได้นะคะที่รัฐ Good Morning นะคะ Agriculture and Tools นะคะ วันนี้เรามาอยู่กับน้องพริกโอ้โหเยอะแยะมากมายหลายอย่างมากๆเลย เนี่ยนะคะเป็นพริกจากเมล็ดพันธุ์คุณภาพดีตราสอนแดงอ่ะเรามาดูใกล้ๆกันนะ ตัวนี้นะคะอ่าตัวนี้คือพริกขี้หนูนะคะพริกขี้หนูเม็ดใหญ่นะคะ super hot นั่นเองโอ้โหบอกได้เลยว่าเนี่ยใครนะคะที่แบบว่าทานพริกเป็นประจำอยู่แล้วชอบกินอาหารรสเผ็ดรสจัดนะบอกเลยว่าพริกขี้หนู super hot เรามีความแตกต่างนะเรามีความแตกต่างจากสายพันธุ์อื่นยังไงเคยไหมคะกินพริกแล้วรู้สึกว่าไม่เผ็ดเคยไหมคะกินพริกแล้วรู้สึกว่ามันไม่หอมเลยอะไม่อร่อยเลยบอกเลยว่าซื้อ super hot ไปปลูกไปใช้นะบอกเลยว่าจะได้พริกที่ทั้งเผ็ดจัดจ้านถึงใจแล้วก็หอมมากๆด้วยนะคะบางทีบางสายพันธุ์เนาะก็อาจจะมีกลิ่นที่ไม่หอมแล้วก็ไม่เผ็ดด้วยเนาะก็อาจจะเสียอรรถรสในการกินเผ็ดไปได้เลยอ่าเรามาดูตะกร้าน้องตะกร้านี้หูแบบว่าใหญ่มากๆเลยนี่ดูใกล้ๆเนาะโอ้โหหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะอ่าเดี๋ยวฮันให้ดูใกล้ๆนะน่ากินไหมคะน่ากินไหมคะมีใครรู้จักอันไหนบ้างเอ่ยมีใครรู้จักอันไหนบ้างเอ่ยอ่ะมาที่ตัวแรกเลยสีส้มแบบนี้พริกน้ำส้มนะคะดาวทองนะคะดาวทองเนาะนี่ค่ะสีส้มแบบนี้ใส่ในน้ำส้มนะคะบอกเลยว่าแซ่บอิหลีนะคะไม่ว่าจะเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวเมนูก๋วยจับยวนหรือว่าปรุงรสต่างๆอันนี้เป็นพริกดองที่ดีมากปั่นทำน้ำส้มคือสุดยอดเลยสีก็สวยเนื้อก็อร่อยนะคะอ่ะตัวต่อไปตัวนี้โอ้โหน้องสีเขียวอ่อนๆนี้ดูใกล้นะคะน้องสีเขียวอ่อนๆแบบนี้เลยนะคะตัวนี้คือหยกขาวอยากให้ดูภาพรวมนิดหนึ่งอ่ะดูภาพรวมนิดหนึ่งนะคะตัวน้องหยกขาวนี่นะคะจะเป็นพริกที่เอาไว้ผัดกับหมูผัดแบบผัดผักผัดพริกนะคะผัดเป็นพริกพริกแบบนี้เลยบอกเลยว่ารสชาติการกินคือดีมากๆนะคะอันนี้จะเป็นไทยที่แบบว่าเผ็ดกลางๆนะคะอ่ะมาดูใกล้ๆกันอีกทีตัวนี้จะเป็นตัวพริกที่เผ็ดกลางเนาะสำหรับหยกขาวสามสิบเอ็ดนะคะนี่เลยหูสวยไหมคะสวยมากเลยเนาะแล้วมาถึงทีเด็ดของเราเลยตัวนี้คือจอมทองสองนั่นเองสามารถเก็บได้ทั้งเขียวทั้งแดงเลยน่ากินไหมคะน่ากินไหมหูสุดยอดมากๆเลยนะคะสำหรับพริกตัวนี้อ่าใครที่เป็นสายปิ้งย่างบอกเลยว่าอ่ะเดี๋ยวกลับมาดูตรงกลางกันเนาะอ่ะใครที่เป็นสายปิ้งย่างบอกเลยว่าตัวนี้คือที่สุดเป็น the best ใครชอบกินหมูย่างเกาหลีนะปลูกไว้เลยจอมทองสองบอกเลยว่า สุดๆนะคะอ่าทั้งความอร่อยและความปลอดภัยหลายท่านอาจจะแบบเอ๊ะไปซื้อผักนอกบ้านจะปลอดภัยจะดีพอไหมเนาะบอกเลยว่าพริกตาสอนแดงนะคะอร่อยปลอดภัยถูกใจแน่นอนนะคะยิ่งปลูกเองทานเองก็ยิ่งได้ของคุณภาพดีมาวันนี้เดี๋ยวเราจะมาปลูกน้องพริกกันนะคะจริงๆพริกนะคะเป็นถือว่าเป็นพืชอายุกลางๆนะคะก็คืออาจจะใช้เวลานานมากกว่าน้องผักใบหรือน้องแตงกวานะคะแต่ว่าก็ไม่ได้นานจนเกินไปเนาะอ่ะตัวน้องพริกเนี่ยเราจะใช้เวลาทั้งสิ้นประมาณสามเดือนหรือประมาณเก้าสิบวันนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเพาะกล้าจะยากจะง่ายอย่างไรแต่บอกเลยว่าไม่ยากเกินใจแน่นอนมาดูที่อุปกรณ์กันใกล้ๆนะคะอ่ะ ตัวแรกที่เราจะใช้นะคะนั่นก็คือพีทมอสนั่นเองน้องพีทมอสนะคะมีคุณสมบัติที่มีสารอาหารที่เพียงพอต่อต้นกล้าระยะแรกนะคะประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นการที่ใช้พีทมอสแล้วยังจะต้องบำรุงต้นด้วยปุ๋ยอีกหนึ่งครั้งนะคะโอเค เราจะมาดูกันที่ภาพรวมนะคะ อ่าอุปกรณ์ต่อไปนั่นก็คือตัวกระถางเพาะกล้าถ้าใครไม่มีกระถางแบบนี้สามารถใช้เป็นกระถางพลาสติกได้นะคะหรือว่าใช้เป็นแก้วโยเกิร์ตขวดน้ำตัดและเจาะรูได้วิธีการอย่างง่ายเลยค่ะก็เอาพีทมอสเนี่ยนะคะใส่ให้เต็มในถาดเพาะของเราอ่า ใส่ให้เต็มเลยนะคะ ถามว่าไม่มีพีทมอสใช้อะไรแทนดี ใช้ดินปลูกได้นะคะสามถุงร้อยห้าถุงร้อยอ่าสามารถใช้แทนได้เช่นเดียวกันแต่แนะนำว่าถ้าซื้อมาก็ เอาไปตากแดดสักหนึ่งแดดก่อนแล้วค่อยนำมาใช้นะคะ นี่เลยเดี๋ยวดูใกล้ๆเนาะ ใส่ให้เต็มแบบนี้ใส่ให้เต็มกระถางแบบนี้เลยนะคะใส่ให้เต็มแบบนี้เลยเสร็จแล้วเรามาดูภาพบนกันเราจะเคาะนะคะห้ามกดเนาะ ห้ามกดเนาะเราจะเคาะแบบนี้ เคาะแบบนี้นะคะเคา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 ะนะคะเคาะแบบนี้นะคะเพื่อให้น้องเขาสม่ำเสมอนะคะแล้วเราจะลงเมล็ดลงไปโดยที่หนึ่งหลุมเราจะใส่แค่หนึ่งเมล็ดเพราะเมล็ดพันธุ์คุณภาพดีต้องเมล็ดพันธุ์ตรา เมล็ดพันธุ์คุณภาพดีต้องเมล็ดพันธุ์ตรา พริกคุณภาพดีต้องพริกจาก พริกคุณภาพดีต้องเป็นพริกจาก อ่าพริกคุณภาพดีต้องเป็นพริกจากสอนแดงเท่านั้นนะคะบอกเลยว่าคุณภาพคับแก้วขนาดนี้เรามาดูกันที่ภาพตรงกลางกันเนาะนี่เลยซองนี้นะคะซองฉลาดพร้อมปลูกตราสอนแดงวันนี้นะคะอันจะพามาปลูก พริกซุปเปอร์ฮอตสองค่ะ พริกซุปเปอร์ฮอตสองนะคะพิเศษยังไงอ่ะเดี๋ยวมาดูภาพตรงกลางกันนะพิเศษยังไงนะคะซองฉลาดพร้อมปลูกของเรานะคะ ซองฉลาดพร้อมปลูกของเรานะคะก็จะมีบอกทั้งวิธีการใส่ปุ๋ยวิธีการปลูกอย่างคร่าวๆสำหรับใครที่ยังดูคลิปนี้ไม่ทันเนาะก็ดูด้านหลังซองได้นะคะแล้วก็ด้านหน้ามีบอกว่าเป็นการดูแลยากง่ายตัวนี้เป็นการดูแลแบบปานกลางนะคะถือว่าใช้เวลานานขึ้นมานิดนึงแต่บอกเลยว่าการดูแลง่ายมากๆใช้เวลากี่วันตัวนี้บอกเลยนะคะว่าใช้เวลาประมาณเก้าสิบวันเท่านั้นเองเปิดมาดูด้านในซองฉลาดพร้อมปลูกกันค่ะด้านในมีบอกเลยนะคะว่าตัวพริกมีประโยชน์อย่างไรมีแคปไซซินนะคะช่วยให้เจริญอาหารนะคะแล้วก็เสริมสร้างภูมิคุ้มกันเหมาะกับการปลูกในฤดูกาลไหนอ่าซองฉลาดพร้อมปลูกนี่ถือว่าฉลาดมากจริงๆด้านหลังซองนะคะยังมีวิธีการใส่ปุ๋ยเห็นไหมคะว่าสะดวกง่ายครบจบในที่เดียวซองเดียวก็สามารถปลูกได้เลยมาเดี๋ยวอันพามาฉีกดูเมล็ดพริกกันสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวมาดูเมล็ดพริกกันใกล้ๆเนาะ อ่านี่คือหน้าตาของน้องพริกนะคะเมล็ดสีเหลืองอารามแบบนี้นะคะเราเคลือบสารกันเชื้อราในดินสำหรับระยะต้นกล้าประมาณเจ็ดวันเรียบร้อยแล้วนะเนี่ยนะคะไม่ต้องเป็นห่วงเลยทั้งความงอกก็ดีนะคะแถมยังมีตัวช่วยที่ทำให้ต้นกล้าของเราแข็งแรงอีกด้วยนะอ่ะเดี๋ยวอันจะหยอดเมล็ดให้ดูเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าอันใส่แค่หลุมละหนึ่งเมล็ดเท่านั้น อ่าใส่แค่หลุมละหนึ่งเมล็ดเท่านั้นเพราะเมล็ดพันธุ์คุณภาพดีต้อง เมล็ดพันธุ์คุณภาพดีต้อง อ่าเมล็ดพันธุ์คุณภาพดีต้องศรแดงเท่านั้นนะคะ ความงอกดีนะคะเปอร์เซ็นต์การงอกดีแถมราคาย่อมเยานะคะสามารถเข้าถึงได้ง่ายอีกต่างหากนะคะคุณภาพคับซองคับแก้วขนาดนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆนะคะวางเมล็ดบนผิวดินแบบนี้นี่เห็นไหมคะวางตรงกลางนะคะวางเมล็ดบนผิวดินแบบนี้ไม่จำเป็นต้องกดเมล็ดนะคะอันนี้จะเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดจากนั้นเราจะเอาพีทมอสนะคะกลบแบบนี้ค่ะกลบแค่นี้เลยง่ายๆง่ายไหมคะโหง่ายง่ายมากเลยง่ายมากเลยจริงๆกลบแบบนี้เลยค่ะ นี่เสร็จแล้วเหมือนเดิมค่ะกลับมาดูด้านบนนะคะ เคาะเคาะเคาะ เคาะเคาะเคาะแบบนี้นะคะเคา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 ะอ่าให้เขาสม่ำเสมอกันเสร็จแล้วเราลดน้ำได้ด้วยสองอย่างมาดูตรงกลางนะเราลดน้ำกันได้ด้วยสองอย่างนะคะนั่นก็คือหนึ่งเลยแนะนำเป็นฟอกกี้แบบนี้แล้วก็สองก็คือบัวรดน้ำทำไมต้องเป็นฟล็อกกี้กับบัวรดน้ำนะคะเพราะว่ามีละอองที่ละเอียดแบบนี้นะคะจะเหมาะกับต้นกล้าระยะเริ่มแรกหรือว่าใช้บัวรดน้ำก็จะเป็นสายๆเนื่องจากเมล็ดพริกนะคะจะให้ดูใกล้ๆอีกที อ่าเมล็ดพริกนะคะเขาค่อนข้างมีเมล็ดที่เล็กมากๆนะคะเล็กมากๆจิ๋วน้องจิ๋วมากๆถ้าเกิดเราใช้สายยางนะคะที่มีความแรงมากๆเกินไปเนี่ยก็อาจจะทำให้เมล็ดน้องกระจุยกระจายจนไม่ได้งอกนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเวลารดน้ำแนะนำให้ใช้เป็นฟล็อกกี้หรือบัวรดน้ำนั่นเองนะโอเคต่อไปเลยค่ะเมื่อเราได้ต้นกล้าที่พร้อมที่จะโตแล้วนะคะก่อนจะมาเป็นต้นสวยงามแบบนี้ดูใกล้ๆได้เลยค่ะนี่คือต้นพริกอายุหนึ่งเดือนพอดีนะคะเราจะย้ายต้นพริกอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันนะคะอันนี้ก็คือต้นกล้าพริกหนึ่งเดือนพอดีนั่นเองจากวันนี้ถึงวันนี้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะก็จะได้ต้นนี้เลยวิธีการรดน้ำนะคะรดน้ำทุกเช้านะคะหรือว่าถ้าเกิดตอนเย็นรู้สึกแห้งก็เอาฟอกกี้พรมๆน้องนิดๆหน่อยๆได้แต่ว่าไม่จำเป็นต้องรดทั้งเช้าทั้งเย็นนะคะเพราะว่าถ้ารดตอนเย็นมันอาจจะชื้นเกินไปทำให้เป็นเชื้อราในดินก่อนน้องโตได้นะคะมาเรามาดูกันที่ต้นกล้า เราได้ต้นกล้าแบบนี้แล้วนะคะนี่สวยไหมคะอ่านี่ต้นกล้าพริกน้องอายุสามสิบวันเพราะฉะนั้นเราปลูกต่ออีกสองเดือนก็จะได้กินพริกสวยๆแบบด้านบนนี้อ่าเห็นไหมคะสวยไหมคะตัวนี้คือหยกขาวนะคะสามสิบเอ็ดนะคะอีกตัวหนึ่งที่สวยไม่แพ้กันนั่นก็คือพริกหยวกมณีการนะคะบอกเลยว่าเอาไปตำน้ำพริกปลาทูก็อร่อยเอาไปผัดก็อร่อยแบบเมนูเยอะมากๆเลยแล้วก็บอกเลยนะคะว่าไม่ได้เก็บได้แค่รอบเดียวนะอันนี้คือลูกที่พร้อมเก็บนะคะเก็บไปปุ๊บสามารถที่จะมีรุ่นต่อๆไปเห็นดอกน้องไหมคะดอกเยอะมากๆเลยนะคะเรียกได้ว่าทั้งดกทั้งอร่อยเลยนะคะต้องพริกตาสอนแดงเท่านั้นมาเดี๋ยวเรามาผสมดินปลูกกันวิธีการผสมดินปลูกง่ายๆแค่สามอย่างเท่านั้นดูใกล้ๆกันอย่างแรกนะคะอ่าน้องพีทมอสตัวเดิมเลยอ่าถือว่าเป็นวัสดุปลูกที่เจ๋งมากๆเลยนะคะมีความสะอาดสูงมากนะคะเพราะเขาทำการฆ่าเชื้อมาแล้วตัวที่สองคือขุยมะพร้าวตัวนี้จะช่วยเพิ่มช่องว่างในดินเนาะอ่าและตัวที่สามก็คือมะพร้าวสับนั่นเองอุ้มน้ำได้ดีหน้าตาเหมือนกับฟองน้ำนะคะสามารถกักเก็บความชุ่มชื้นไว้ในดินเวลาเราผสมสามอย่างนี้เข้าด้วยกันนะคะดูด้านบนเลยผสมสามอย่างนี้เข้าด้วยกันก็จะเป็นดินปลูกที่ perfect กันเลยทีเดียวแต่ถ้าท่านใดไม่มีเวลาก็สามารถซื้อดินถุงได้แต่แนะนำให้ตากแดดสักหนึ่งแดดก่อนถ้าผสมออกมาแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ อ่าได้เป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะมีความโปร่งร่วนซุยเนาะหลายๆท่านอาจจะแบบว่าซื้อดินถุงมาปลูกแล้วทำไมดินที่บ้านมันแน่นต้นไม้มันแกลนมันไม่โตเพราะว่าดินมันไม่มีที่ให้รากมันไปมันแน่นเกินไปนั่นเองเนาะมันก็เลยทำให้ต้นไม้ไม่โตนั่นเองนะคะโอเค เราผสมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนาะนี่เลยเราก็จะกลับมาหาน้องต้นกล้าอายุ ยี่สิบ เอ้ย สามสิบ วันนะคะ ประมาณ สามสิบ วัน วิธีการย้ายต้นกล้าเนาะ ให้บีบกระถางแบบนี้ แล้วก็ใช้มือจับแบบนี้หรือใช้นิ้วดันตูดมันขึ้นมานะคะ เพื่อยกต้นกล้าน้องพริกขึ้นมาแบบนี้ โอเค เราจะใส่กระถางละสองต้นเท่านั้นนะคะ เราจะใส่กระถางละสองต้น ขุดดินให้เป็นหลุมนะคะ เสร็จแล้วนำต้นกล้าวางลงไปเบาๆนะคะอ่ะอันลืมบอกว่ากระถางใบนี้นะคะ เราจะใช้กระถางประมาณยี่สิบสองนิ้วขึ้นไปจะใช้มากกว่านั้นก็ได้ วิธีการดูง่ายๆนะคะ เราใช้ข้อศอกเราวัดแบบนี้ให้ใหญ่กว่าข้อพับศอกเราแบบนี้ขึ้นไปถือว่าโอเคเนาะน้องจะได้มีพื้นที่ในการเติบโต โอเค เดี๋ยวน้องอันจะย้ายสองต้นนะคะอ่าพริกต้นที่สองเนาะอ่าใส่คู่กันแบบนี้ขุดหลุมตรงกลางนะคะ แบบนี้เลย สวยไหมคะ ง่ายไหมอ่าง่ายมากเลยเนาะเดี๋ยวดูต้นใกล้ๆนะ นี่นะคะ ใส่แค่สองต้นเท่านั้นง่ายไหมคะอ่าง่ายมากๆเลยนะคะ ต้นพริกมีคนถามหลายคนค่ะ ว่าตัวนี้จะต้องมีไม้ค้ำไหมอะไรไหมบอกเลยว่าควรมีนะคะ แบบนี้เลยควรจะมีไม้หนึ่งอันอย่างนี้ค้ำเพราะว่าต้นเขาอาจจะเวลาโดนลมเวลาออกผลเนี่ยก็จะหนักนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเลี้ยงไปได้สักประมาณหนึ่งเดือนนะคะ เราก็หาไม้มาค้ำหรือว่าปักไว้ก่อนเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะ เดี๋ยวอันหาไม้สักครู่อ่าเราก็มีไม้อันนี้เป็นไม้กระถินบ้านๆเรานี่เลยนะคะ เราก็ปักไปตรงๆแบบนี้เลย ปักปุ๊บปักให้ถึงก้นกระถางเลยนะคะ ปักรอไว้แบบนี้เลยก็ได้ เวลาน้องเขาโตขึ้นมาได้สักห้าชั้นนะคะ เดี๋ยวดูใกล้ๆเนาะอ่ะวิธีการทำให้เขาแตกพุ่มมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวน้องเขาขึ้นมาสักห้าชั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เดี๋ยวดูด้านบนค่ะ สักห้าชั้นเนาะ ขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ให้เด็ดยอดทิ้งหนึ่งทีก่อนเนาะ เพื่อให้น้องเขาแตกพุ่มอีกนะคะอ่าแค่นี้เราก็จะได้ต้นพริกเราเลี้ยงต่ออีกแค่สองเดือนก็จะได้แบบนี้เลย มาดูต้นด้านข้างนี้ค่ะ บอกเลยว่าอันนี้ไม่ได้ไม่ได้เอาสกอตเทปมาพันนะ อันนี้ต้นจริงๆนะ ต้นจริงๆเลย เนี่ยโอ้โห บอกเลยว่าสุดยอดมากๆ อันนี้คือต้นจริงๆนะคะ ตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ รดน้ำเช้าเย็นเนาะอ่าเดี๋ยวเรามาดูด้านบน อันนี้ก็คือต้นจริงๆเลยเนาะ เดี๋ยวดูด้านบนนะคะ ด้านหน้าก็ได้ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวดูต้นต้นด้านหน้านี้เนาะ นี่ก็คือต้นจริงๆของเราเลยเห็นไหมคะดกไหมคะ ดกมากเลยเนาะดกจริงๆเนาะอันนี้สามารถเก็บได้แล้วนะคะตัวนี้ประมาณสามเดือนแล้วเนาะวิธีการดูแลรักษาและใส่ปุ๋ยนะคะอย่าลืมที่จะใส่ปุ๋ยรอบขอบกระถางถ้าเป็นปุ๋ยเคมีแนะนำเป็นหนึ่งครั้งต่ออาทิตย์ก็เพียงพอนะคะถ้าเป็นปุ๋ยอินทรีย์แนะนำเป็นวันหรือ หนึ่งถึงสอง วันครั้งเนาะก็จะดีเพราะเมล็ดพริกคุณภาพดีต้องเมล็ดพันธุ์ตรา เมล็ดพันธุ์คุณภาพดีต้อง อ่าพริกคุณภาพดีสุดอร่อยต้อง พริกคุณภาพดีสุดอร่อยต้อง อ่าพริกคุณภาพดีสุดอร่อยต้องสอนแดงเท่านั้นนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากได้ทั้งประโยชน์ทั้งอร่อยทั้งสวยด้วยอร่อยด้วยแบบต้นพริกต้นนี้ก็อย่าลืมนะคะซื้อได้ที่ร้าน Good Morning นะคะ Agriculture and Tools หรือ เค ยู Garden นะคะหรือร้านค้าทั่วไปอ่ะสามารถหาซื้อเมล็ดพันธุ์ของเราได้แล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะซองฉลาดพร้อมปลูกตาสอนแดงนั่นเองอ่ะซองฉลาดพร้อมปลูกตาสอนแดงนั่นเองโอเคค่ะกลับมานะคะบอกได้เลยว่าทั้งสวยทั้งอร่อยแบบนี้นะคะแล้วก็เป็นผักที่แบบว่าประดับบ้านได้ด้วยเนาะหลายๆท่านอาจจะแบบว่าเอ้ยมีไม้ประดับมีไม้ดอกลองหันมาปลูกเป็นผักประดับที่กินได้กันดีกว่าเนาะแบบว่า work มากๆเลยเดี๋ยวจะเด็ดให้ดูนะคะ โอ้โหมันดกดีจริงๆเลยเนาะนี่ค่ะดูใกล้ๆเลยสดมากเลยค่ะแล้วก็สีสวยมากๆด้วยอ่าสีสวยมากๆด้วยตัวนี้เอาไว้ผัดพริกกับหมูหรือว่าทำน้ำพริกก็ได้เนาะสำหรับตัวนี้จอมทองสองนะคะเก็บสีเขียวก็ไว้กินกับปิ้งย่างก็ได้นะคะปิ้งย่างเกาหลีนะคะหมูสามชั้นแบบฟินๆร้อนๆนะคะหรือว่าจะเอาไว้ทำซอสก็ได้เช่นเดียวกันเนาะตัวนี้เป็นพริกทำซอสได้ด้วยอ่าสวยไหมคะ โอ้สุดยอดเลยอะเก็บใหม่ๆสดๆแบบนี้คือแบบฟินมากๆสวยไหมคะใหญ่มากๆด้วยนะบอกเลยว่าอร่อยมากๆเลยถ้าใครสนใจก็อย่าลืมนะคะฝากกันไว้ด้วยสำหรับพริกอ่าของเรานะคะพริกจากเมล็ดพันธุ์คุณภาพดีตราสอนแดงนะคะสำหรับวันนี้นะคะถ้าใครมีข้อสงสัยหรืออะไรก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะทางบ้านมีคำถามไหมเอ่ย มีคำถามไหมเอ่ย มีคำถามไหมคะ
เอ่อน้องอันอันคะทางบ้านถามมาว่าพริกเนี่ยเขาชอบแดดหรือเปล่าคะ
ค่ะ พริกชอบแดดไหมบอกเลยว่าพริกอ่ะเป็นผักที่เป็นผักเมืองร้อนอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นเขาสามารถโดนแดดตรงๆร้อนๆได้แต่ว่าตอนที่เราเพาะต้นกล้าเนี่ยค่ะช่วงแรกตั้งแต่ หนึ่งถึงสามสิบ วันดูต้นกล้าใกล้ๆก่อนเนาะอ่า ช่วง หนึ่งถึงสามสิบ วันนะคะแนะนำให้อยู่แดดรำไรอาจจะมีสแลนคอยคุ้มกันหรือว่าอาจจะมีเป็นแบบว่าปลูกชายคาบ้านนะคะเพื่อให้อยู่แดดรำไรก่อนพอน้องได้หนึ่งเดือนเนี่ยก็คือเริ่มแข็งแรงแล้วก็พร้อมออกแดดแล้วนั่นเองนะคะผักตาสอนแดงทุกชนิดนะคะทนแดดทนฝนทนลมหนาวนะคะทนมากๆเลยเพราะเมล็ดพันธุ์คุณภาพดีต้องเมล็ดพันธุ์ตรา เมล็ดพันธุ์คุณภาพดีต้องเมล็ดพันธุ์ตรา อ่าพริกดกดกสวยๆอย่างนี้ต้องพริก พริกดกดกสวยๆแบบนี้ต้องพริก อ่าปลูกพริกนึกถึงสอนแดงหรือปลูกผักปลูกพืชนะคะคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งผักกาดหอมนะคะ เรามีกันหมดทุกอย่างเลย ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ทุกช่องทางทั้ง Facebook YouTube LAZADA SHOPEE และ JD Central นั่นเองสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจ สำหรับน้องพริกนะคะ ดกๆสวยๆแบบนี้เลย